โอ้แล้วมันนักแล้วมันนักนักแลวหรือว

หลมด้่โ <Java>. ้ <c ười> <Janeiro T hing> ิอยากกินง่อนะละหหบอกเลาว่ากิน่ยกินง่าหลามตัวนี้นะห้แหงได้หนิหัเหรอว่าเสือคนิงเอ้ามาห้เสือสูีไหมา โอ้ทะลุได้เลยพูดแล้วไหวขี่ได้เลยขี่นะบ่าแต่ใสเจอตัวสิบก็ได้บ้าเมือตัวนี้มันโมเดลรมเลยโม่ะ 来吧，你。 เขานี่ยหฮะอเอเขาได้ไปกันละมันน ouais ี้บรได้ลกน้ำนะมันนี้มากมาเิ้งๆบริได้เท่เจ๊เรียว่าแดนตะบูที่เทอยูผีดแล้วเพราะว่ามันเป็นแบบน้ำน้ำมันตื่นนะ รับแนเล็ตอนนี้เป็นตอนกับเนาะเีวจากเ่กับวงไ้อเหมดคไม่ยิ้มกับผู้นที่ไม

น้อพเขา YouTube ยังได้กก็ิว YouTube นักเขาาองเขาเนนะไป YouTube หรือวเอาเดกๆไปสเจ๊หอง โอเคพี่หนอนโอโอเคพี่พพพหอ้หองมวันนี้เปอนมาห่อนทองนะเนาะมาห่อนทองนะแต่หองกับสิประมณที่ได้มาเที่ยมมือนี่โรงงานพาม,มาเนาะปีละเทือ แ็ประมาณนี้เดี๋ยวเราล้างสิท้ายเบิ่งนอน2คนแต่ว่าทีนอนที่นี่2ทีนอนเนาะโอเคก็ประมาณนี้แหละก็ถือว่าห้องใหญ่สามารถนอน4คนได้ แต่ว่าใส่ข่อยบ่ตัวใหญ่อียังแต่ว่าเพิ่นเพิ่นให้นอน2คนเนาะห้องนึงนอน2คนือว่าสะดวกมาละยอกเด้อละยอกมาเที่ยวทะเลละยอกตอนเยนก็สิเป็นปิ๊กกินข้าวเนาะนเนาะก็ประมาณนี้แหละโอเค

ลังมันเอาที่ส่วงลานวย้ยอ้ไยก็ทีละย่อมาจ้ะมันจะมนมันยากาศตอน4หมู่ตัวละมันทีละยออ 嗯。<laughs> <laughs>